ค่ะ วันที่เท่าไหร่คะแม่ส้ม
วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อย
ยี่สิบหก ธันวาคมใช่ไหมคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ นี้นะคะ การมาปูลาดพระบาทอันประเสริฐของพระมหาสัตว์ผู้บริบูรณ์พร้อมแล้วที่จะออกเนกขัมมะค่ะ เราทั้งหลายนั้นมาเข้าเฝ้าในถิ่นอันประเสริฐนี้ อันมีเครื่องสักการะหลากหลายนะคะ นี้นะคะ ดอกไม้ที่ทำด้วยมือห้อยระระยะ อันเป็นความโอฬารของความยิ่งใหญ่ที่สูงสุดที่เรานั้นเชื่อมั่นในความตรัสรู้ดีของพระองค์หลังจากเสด็จพระราชดำเนินออกมหาภิเนษกรมค่ะ มาเข้าเฝ้าทุกครั้งมีจิตโสมนัสยินดีเหลือเกินว่า วันนี้เป็นวันอันประเสริฐแล้วที่พระองค์นั้นออก จากกามคุณ ซึ่งแน่นอนค่ะ พระองค์ไม่ได้ติดในกามอะไรมากมาย แต่เนื่องจากว่าการบังเกิดขึ้นของพระมหาสัตว์ผู้ประเสริฐนั้น ต้องอยู่ด้วยความบริบูรณ์พร้อมแห่งกามคุณทั้งหลาย ด้วยเหตุแห่งบารมีที่ทรงทำไว้โดยยิ่งค่ะ ค่ะ เครื่องราชพระบาทอันประเสริฐนี้นะคะ วันนี้ก็ได้จัดประดับตกแต่งด้วยดอกไม้ทอง ดอกไม้หลากสี โปรยปลาย ความประเสริฐแห่งพระมหาสัตว์เจ้า ผู้จะเสด็จออกมหาภิเนษกรม อันยิ่งใหญ่ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน พระพุทธเจ้าแห่งเราออกมหาภิเนษกรมด้วยอะไรคะแม่
มาคันธกะ
สาธุค่ะดังๆ ม้ากันทกะ
ม้าคันธกะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ แล้วมีใครเป็นผู้ติดตามเบื้องหลังเจ้าคะ
นายฉันนะเจ้าค่ะ
นายฉันนะ โอ้แย่งตอบหมดเลย <laughs> ค่ะ สาธุค่ะ
ถามบ่อย
นะคะ
ถามบ่อยลืมบ่อย
<laughs> ถามบ่อยค่ะ แต่ก็จำ ไม่ค่อยได้ นิมนต์เจ้าค่ะ ค่ะ เราจุดบูชาคุณอันประเสริฐของพระโพธิสัตว์ ผู้นำแสงสว่างแห่งพระสัทธรรม ไม่มีสิ่งใดเสมอเหมือนด้วยแสงสว่างแห่งพระธรรมนะคะ นี้ค่ะ ค่ะ นี้ค่ะ